พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของเบิร์นลี่ย์สวัสดีครับผม BM เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของการพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับสุดสัปดาห์นี้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกัน อยากจะรบกวนพี่ๆทุกท่านครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง awaygoal ด้วยและที่สำคัญครับช่อง awaygoal ของเรามีปุ่ม Super Thanks แล้วใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับสามารถ donate เข้ากันมาได้ ไปดูเรื่องของความพร้อมทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับคู่นี้เนี่ย head to head เจอกันทั้งหมด 10 นัดนะครับต้องบอกว่าแมนยูดูดีกว่า พวกเขาชนะ 6 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นะครับผลงาน 20 นัดหลังสุดนะครับของแมนยูเนี่ยพวกเขาชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 7 ผลงานในบ้านชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ไป 8 ส่วนทางด้านของเบอร์ลี่ครับ 20 นัดหลังชนะ 13 เสมอ 3 แพ้แค่ 4 แล้วก็เกมเยือนเนี่ยชนะ 10 เสมอ 6 แล้วก็แพ้แค่ 4 นะครับ โดยเกมฤดูกาลนี้นะครับเล่นไปแล้วเนี่ยของเบอร์ลี่นะครับเกมลีก 2 นัด แล้วก็ลีกคัพ 1 นัดนะครับก็ถือว่า มีค่อนข้างสถิติค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะในบ้านเนี่ยพวกเขาชนะรวดนะครับแล้วก็เกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยไปเยือนแล้วก็แพ้สเปอร์มา ส่วนทางด้านแมนยูเนี่ยแข่งไป 3 นัดเช่นกันนะครับฤดูกาลนี้ก็ถือว่ายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นะครับแล้วก็เกมที่เสมอเกมหนึ่งล่าสุดเลยระหว่างกริมบี้ทาวน์กับแมนยูก็คือเสมอแล้วก็ไปแพ้จุดโทษนะครับถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับสำหรับแมนยูทีนี้เราไปดูในเรื่องของความพร้อมนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นทั้ง 2 ทีมเนี่ยรูเบนอโมริมจะไม่มีทางด้านของมาร์ติเนสนะครับกับทางด้านของมาสราอุยส่วนทางด้านของสกอตต์ปาร์เกอร์ของเบอร์ลี่เนี่ยจะไม่มีทางด้านของแซกกี้นะครับแอมโดนี่แล้วก็คอนเนอร์โรเบิร์ตจอร์แดนไบเออร์นะครับแล้วก็ทางด้านของมานูเอลเบนสันนะครับส่วนตัวที่ต้องเช็คฟิตเนี่ยเป็นทางด้านของแลลี่อูชุกบูนี้เรามาดูในเรื่องของ 11 ตัวจริงนะครับของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เบอร์ลี่เนี่ยผู้รักษาประตูนะครับพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็มาผู้รักษาประตูเป็นมาตินดูบราฟกานะครับแล้วก็แบ็คขวาเป็นคายวอลเกอร์แบ็คซ้ายเป็นทางด้านของฮาร์ตแมนนะครับส่วนเซนเตอร์เนี่ยจะเป็นทางด้านของแม็กซิมเอสตีฟจับคู่กับทางด้านของเยลมานเอ็กซ์ดัชตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของอูกูชุกวูนะครับจับคู่กับทางด้านของจอชคาเลนเกมรุก 3 ตัวครับมีทางด้านของจาดอนแอนโทนีนะครับแล้วก็ตัวหน้าต่ำเป็นทางด้านของฮาร์ดิบราวน์นะครับแล้วก็เกมรุกฝั่งขวาเป็นมาคัสเอ็ดเวิร์ดส่วนกองหน้าตัวเป้าครับจะเป็นทางด้านของแลรี่ฟอสเตอร์มาที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอโมริมครับพวกเขาจะมาในระบบเดิมครับ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นทางด้านของบายินดีนะครับแล้วก็เซนเตอร์ 3 ตัวเซนเตอร์ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นโยโรนะครับตรงกลางเป็นมาไทเดลิกแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นลุคชอ ส่วนกองกลาง 4 ตัวนะครับ เริ่มที่วิงแบ็กขวาจะเป็นทางด้านของอาร์มัดวิงแบ็กซ้ายเป็นแพทริกดอกูนะครับ ส่วนตรงกลาง 2 คนเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสครับจับคู่กับทางด้านของคาเซเมโลส่วนเกมรุก 2 คนในตำแหน่งเบอร์ 10 เป็นทางด้านของเอมโบโมกับมาเทอุสคุนยานะครับ แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นทางด้านของเบนจามินเชสโก ถ้าดูโดยรวมนะครับผลงานของคู่นี้ต้องบอกว่าคือตามสถิติเนี่ย head to head เจอกันยังไงแมนยูก็ดูดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าดูจากผลงานแล้วเนี่ย ผมมองว่า เบอร์ลี่โอเค เกมลีกนะครับที่ผ่านมา 2 นัดเนี่ย พวกเขาทำได้ดีนะ ในนัดที่เจอกับสเปอร์นะครับ ถึงแพ้ไป 3-0 เนาะในทางกลับกันนัดเจอซันเดอร์แลนด์ก็ตบมาชนิดที่ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าดูจากทรงเนี่ย คือแมนยูแอบชนะยากครับ ผมใช้คำนี้เลย คือถ้าจะชนะนะ ผมว่าชนะเต็มที่แค่ 1 ลูกครับ ไม่น่าเกินมากกว่านั้น ซึ่งถ้าเราดูจากนักเตะเนี่ยแน่นอนเบอร์ลี่ไม่ได้ดูดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเราดูจากนัดล่าสุดที่แมนยูเจอกับสกิมบี้ทาวน์เนี่ย ผมว่าตรงนี้แบบไม่ใช่เหตุผลที่แมนยูจะชนะได้เลยครับ แล้วมองดูแล้วอ่ะวิธีการเล่นของแมนยูนะครับเขามองออกกันหมดแล้วว่าแมนยูจะเล่นยังไง แล้วก็วิธีที่จะเขาเรียกว่าจะให้ทำให้แมนยูเนี่ยเซตเกมไม่ได้นะครับ สร้างสรรค์ประตูไม่ได้เนี่ย มันเห็นกันแล้วว่ามันไม่ได้ยากนะครับ แค่คุณบีบแดนบน แล้วก็วิ่งไล่ man to man นะครับ mark ตามตัวเลย ในทางกลับกันเรื่องของความฟิตอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำได้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัวนักเตะเบอร์ลี่ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเกมนี้โดยรวมแล้วเนี่ยถึงแม้สถิตินะครับแมนยูในการเล่นในบ้านเนี่ยเวลาเจอเบอร์ลี่จริง ๆ แล้วเนี่ยก็ไม่ได้แพ้นะ แต่บอลออกไปหนักเสมอก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้แมนยูแอบเหนื่อย ซึ่งเชื่อว่าอย่างที่บอกไปครับ น่าจะชนะแล้วก็ชนะไม่เกิน 1 ลูกแน่นอน ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เชื่อว่าเบอร์ลี่น่าจะแบ่งแต้มออกมาได้ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรครับ กับคู่นี้คิดว่าแมนยูจะชนะไหมนะครับ หรือจะออกเสมอหรือออกแพ้ก็คอมเมนต์มาได้สำหรับวันนี้ทางด้านของ awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ